บักขี้ค้านก็มานำอยู่
ต่อจากคลิปที่แล้วเด้อพี่น้องเด้อครับ
แล้วมันหัก จังแต่มันบ่แข็งเลย อันนี้ห้อยอีหยังกินมันก็เลย เขาเอิ้นเฮ็ดอยู่อันเฮ็ดปลอหานะมันลำบากบ่งามนี่
อืม
ต้องไปเอากลางคืนตอนแลงเพราะว่าเฮ็ดปลอมันแข็ง มันมันบาน มันบ่มีดอกตูมมันมันเป็นเท่าจนเน่าบนน้อยเนาะคือว่า แม่เนาะ
มันตกใส่มันเลยสองสามโมง
นี่ฮะนะ โอ้ยบ่ได้
เล่นมาอีกแล้ว
มันจับมันก็คูแล้วหานะก็แม่ว่า หลายมันออกไปโดนแล้วในบ้านนี้เนาะ
อืม
เฮ็ดอันจะมัน เป็นมันอันเป็นมัน
นี่พี่น้อง มันเบา มันเถาแล้ว
มันเปื่อย มันได้แบบนี้เป็นของ เดี๋ยวแม่เกลือมันจังเลยนี่
กบก็มีอยู่ในนี่ติ
เออแม่ก็เอาเนื้ออันนี้กบก็ได้
เออกบอยู่ในป่าอยู่ค่า
มีไข่มีคา แล้วก็อะไรเลาะกองอะไรแม่ก็คานขึ้นคานลงมันหลายหลายแม่ก็เลย
อืม
มันก็มัน ว่าตาไฟมาแต่กินแล้วนะ
อืม เห็ดเถาหมดพี่น้อง
เข้าบ่นา
ฝนตกใส่
นี่ แม่ก็ได้ เป็นจังไดล่ะ
อันนี้มาหาอยู่ในป่าอยู่ค่า
เข้า หลายอยู่เพราะว่ามันแน่นเบิดเลยนี่มันเข้า
อืม
เหรอ เรา
อืม
อืม อืม อืม ว่าเฮ็ดปลอหั่นนะอันนี้ ก็ยังบ่เคยได้คันสีนี่หั่นนะ
อืม อืม
แต่ก็ แต่ว่า
อืม
แต่ว่าอันนี้หั่นมันเบิ่งก่อน มันเป็นจังไดล่ะ แต่ว่าเขาว่าสีนี้ก็มีเขาว่ามันมีหลายสี มันคือจังบ่มีคือเฮ็ดละโงก
อืม
มันสิมีห่อหุ้มไว้หั่นนะ
อืม
เฮ็ดปลอ นี่มันบ่แม่นเฮ็ดกินอันนี้แม่ว่าเนาะ
อืม
แม่บ่ทันละเคยกินได้เฮ็ดอันนี้หั่น เฮ็ดอันนี้หั่น มันคือออกมาหลายแท้กัน
อืม
ออกมาเป็นหมู่เป็นมีมีแนวกินแนวเฮือน
ไม่เขาเจ้าเด็ดอยู่เด้อบ่เอา
ฮะ
แต่คนเด็ดอยู่บ่เอา
เออเลยให้แม่ว่าแต่ว่าอันเฮ็ดกินมีอยู่เดี๋ยวนี้ฮะแต่ว่าเฮ็ดบ่กินมันก็หลาย
อืม
ข้างบ้าน นะ
โอ้นี่จังแม่นเห็ดกิน
แต่มันความกินมันใกล้กับนี่น้อยแม่ที่แม่จะเอา
อยู่ไกลบัดนี้เจ้าคนเดียวเห็น
ไม้แม่เหลียวเบิ่งเด็ดเธอเลยแม่ว่าเบิ่งเขาหน้าข้างทางนี้อ่ะบางทีมันเป็นอยู่ใน เลาะชุ่มริมแม่เบา
อืม
เป็นอีหลีหั่นได้อีหลีบัดนี้มื้อนี้ละมื้อสิได้แม่น
เด้อแม่ มันน้อยๆมัน
แม่สิเอาอันนี้ไว้นี้ซะก่อนแม่ไปเก็บแม่จังสิมาพายเอา
ตัวน้อยๆมันเนาะ
เครื่องเก็บ ดอกน้อยมันหลายเนาะน้อยเนาะ
อืม
นี่ละกูละแม่นเบิดเลยอันนี้ดอกน้อยมันคือดอกน้อย
อืม
เป็นผืนเป็นผืนน้อยบุญดอกน้อยมัน แต่ว่าแม่ก็เลือกเอาบาดนี้
เอ้ยน้องดอกน้อยมันเด้อ
นี่น้อยแม่เลือกเอาจริงๆน้อยเลือกเอาดอกงามๆสิ แต่ว่าอยู่ทางไหน
ดอกก็ได้องหนึ่ง
อยู่ทางพื้นแม่ว่ามันเกิดเลยน้อยเอ้ย
เฮ็ดเจ้าข้ายังบ่ใหญ่แท้แม่
ว้ายมันงามเลยเนาะมันมีฝุ่นเนาะ
บ่
มีปุ๋ยมีฝุ่นแม่ว่าทางนั้น ขึ้นใหญ่เลยได้แม่เรานี่แม่คิดว่า ว้าวขนาดน้อยเราทำข้างทำขึ้นเป็นดีเป็นดีคนเดี๋ยวเขามาเอาใครไม่ได้ไม่ มืออื่นมันขึ้นใหญ่เลยน้อยอย่างนี้ ใหญ่เลยน้อยเนาะ
ใหญ่มือนี่ล่ะ
ใหญ่มันอื่นเลยเนาะ
มือเดียวมือเดียว
โอ้ยแม่ก็มาข้ามจอกไว้เลยเลย
มือเดียว
อืม คือแบบนะอย่าน้อยเออมันแม่อันนี้ที่แม่
จะไปเคี่ยวอ่ะไว้ซั่นล่ะเดี๋ยวบ่ไว้
เนาะ
อืม
แดงมันก็ใหญ่เลยน้อยเนาะ
อืม
พี่อ้อยมัน ที่แม่เจ้าอันดอกไม้ขาวได้แม่เจ้าต้มมันเขียวก้อน พี่อ้อย เขียวว้าอันคือเรื่องกระหลายขนาดนั้นเลย
แม่นบ่ตั้งใจนั่นก็ได้
แม่นเบิดกันยังล่ะ แต่ว่าแม่บอก
เป็นน้องดอกน้อยมัน เต็มเลย
แม่นเบิดดอกน้อยมันแม่นเบิดอันที่เป็นเป็นคือ เอาน้ำมาหน้าน้อยมาเกิดก่อนนะ
อืม
อืม
ใหญ่เนาะ
กูละกูละกูละแม่นเบิดสิมาดักเตียมาเอา
ดอกใหญ่มัน อืมอืม
มือแรงกันใหญ่เลยนี่ประมาณตีหนึ่งตีสองขึ้นนี่
อืม อืม
อืม ดอกใหญ่มันก็มี นี่ดอกใหญ่มัน นี่ นี่ มันจะออกดอกนี้
มือเดียวมันก็ใหญ่แล้ว
เออดอกใหญ่มันอะไรอะไรล่ะ
เออ
มันจะออกเลาะริมจังซี่น้อยเพราะว่ามันซุ่มก่อกัน
เออ
ข้างริมนี่มันอายน้ำข้างริมจังซี่ มันอายน้ำมันนะน้อย
อืมอืม
ที่ออกก่อนออกก่อนทางเทิง คนมาหาแล้วนี่ฮะอันเขาย้ายสาวยังได้แต่ว่าเต็มกระตานี่กระโดดใหญ่ทุกคนแม่นเพิ่นหันลงมาหาเลาะนี่ฮะ
อืม
เดี๋ยวมามันก็เห็นโลดเห็นดิ เจินเทินเลย
ดอกใหญ่ก็ใหญ่อีหลี
เอ้ยใหญ่อะไรเนาะตูมมันก็จะสิผิดแล้ว
เออ
ดอกนี้ มันก็ปิ่นไปเบิดอยู่ในนี้ พวกเพื่อนนั่นมึงไปเอาซ้ายข้าวเดียวมึงก็ได้เต็มตา
อืม
เพื่อนหาแต่ละเลาะของ แม่ปัญหาอยู่ริมน้ำบัด มันสิเกิดก่อนหมู่หนนะมันซุ่มมันอายน้ำ ป้าดแหลมทำอิ่มอิ่มนะเลย สะอด
ส่วนหน่อยมันมือน่ะมันใหญ่
สะอ่อนหลาย
เออ
สะอ่อนเด้สะอ่อนเด้
มันแต่เกิดก็เกิดเนาะ
ที่จะเกิดจะเกิดเลย อันที่เกิดซาก็คือซา
เออมันก็ดินพี่น้องดินบ่เป็นแต่เกิดจังเม็ดบ่เป็นแต่เกิด
อัน มันก็ ซุ่มเด้แต่น้อย
เออ
ซุ่มมันออกไปตามซุ่มเด้ที่ไปคุณได้แม่บัดสิ่งหันอัน
ทางใด
บ่ว่านั้นแล้วหันแม่หูอยู่
เออ อันนี้บ่เกิด
คลองนาคูแดง มันจะออกเลย นาคูแดง
อันนี้บ่เกิดบ่
เออเอากระเป๋าแม่ไว้นะ คันมือสีเป็นบ่เฮ็ดอันนี้มันอันใบมันนั่นคันบ่เปิดขึ้นสูงๆแล้วคือคา
อืม
มันเยอะ อันนั้นเอาไว้พุ่นล่ะกระเป๋าแม่ แม่ก็สิได้จับไป แม่อยากเบิ่งแม่แสงแดดนะ
อืม
มันออกเลย
ได้ดอกหนึ่งแล้วพี่น้องดอกบักใหญ่เลย มันว่าแตะออกรุ่นแรก
เออ ถ้าหากอันอีกจักหน้อยเนี่ยมันเบิ่งเอาจ้าเฮ็ดนี่ ส่วนมากเฮ็ดอันนี้เกิดก่อนเลย
ทั้งฮ้อน ทั้งฮ้อนทั้งเอาอยู่
เอาไปชวนค่ะ หลังถึงแม่กับมัน ถ้ามันเห็นมันบ่ได้ยากมันสูงจะเร็วขึ้นรถดอกเฮ็ดยูคาเนี่ยเนาะ ที่ดอกน้อยสมัยจะเห็น เฮ็ดยูคาค่ะ จะเฮ็ดอย่างอื่นสิมันออกมาหมดเลย น่าจะเอาเฮ็ดยูคาออกก่อน นี่จะออกเอาได้สายว่าสายกินนั่นเฮ็ดอันนี้ดอกสูมันคนละอย่าง
ทั้งคู่มันบ่ออกบ่แม่ คู่ได้ไหม
ดอกงามขนาด
เห็นไหม
นะ
คู่จังซั่นบ่ออกบ่
แต่แม่ยังบ่หา แม่ แม่ลงไปเอาโอ๊ะนี่แต่เฮ็ดอันนี้ออกแล้วเฮ็ดมันไปเฮ็ดยูคา
อืม
มันหายไปจากอันกระเป๋าไป
ดอกมันก็สีกับสีเดียวกับใบตองแห้งเด้อพี่น้อง
เออ
ตาบ่ดีก็บ่เห็นดอก
แต่ว่าเฮ็ดอันนี้แม่เฮ็ดเฮ็ดอันนี้แต่แม่มันดอกงามแต่แม่มันหลาย แต่มันถ้าอันนี้ กินได้ก็แม่เรา กินบ่ได้คือมีแนวอันมากินมัน เขาอีสานบ่เขาเคยกินบ่เฮ็ดอันนี้เห็นบ่มันหลายอีหลีเด้อเฮ็ดอันนี้ เฮ็ดยูคาเขาบ่เห็นเฮ็ดอันนี้ยุบแล้วเฮ็ดยูคาสิขึ้นแล้วบัดนี้แม่ว่าเนาะ
อืม
แต่ว่ามันก็ขึ้นแล้วว่าทางมันบ่อนอายน้ำ
เขาเจ้า
ทางมันมันอายน้ำ ได้ยะ ยังว่ามันบ่มีจมและจมอีกอยู่นี่นะ ว่าทาง มันมันจังแม่นเฮ็ดหาไอ้เตอมาเกิดตอนนี้นี่ เกิดหลายหลายเฮ็ดอันนี้ก็ได้ เฮ็ดที่เฮากินบ่ได้หะนะ เกิด แย่งเบิ่งเบิดแหลอยู่ดอกมื้อนี้มื้อคืน ก็บ่เห็น เห็นแต่เฮ็ดขาวๆอันนี้ เออนี่เฮ็ดปลออันนี้เป็นอันนี้อันเฮ็ดปลอ อันขาวๆอันนี้อันนี้ ดอกมัน มันเป็นจังซั่น
อืม
สุอย่าไปเด้อสุอย่าไปเด้อมาแม่ว่าอ๋อ มันแห่งจังจับซื่อๆกับมุ่นเฮ็ดอันมันบาง
อืม
นี่ปูมันสิเป็นจังซี่เฮ็ดปลอ นี่มันสิมีจุ่มคือเฮ็ดละโงก
อืม
กินได้ตัวนี้ อืมเฮ็ดปลอ
โอ้ฮ้อนเอา
บ่ได้ไปหาเบิ่งเฮ็ดเพิ่งทามบ่
ฮ้อนหลายเอาหลาย
เปล่า แต่ตะลงมานี่พาบังหำมาถ่ายคลิปซื่อๆ นะ
เห็ดมันบ่ทันได้ออก
อืมแล้วเฮ็ด อันยูคาดอกเดียวเท่าหรอ
เอ็นนี่ นี่นะมันกำลังเป็นจีคนเดียว
ฮะ เออเลย มันกำลังเป็นสียังไง เฮ็ดยังบ่ทันรอดไง เขาละพากันไปหาเฮ็ดอันนี้ก็เพิ่งทาม
ครับพี่น้องจึงชมกับประเด็นต่อไปได้อพี่น้องเด้อคลิปต่อไปเด้อ
แม่ว่า ไป ย่านรถไปบ่ฮอดแม่ก็เลยบ่
สวัสดีครับ